ในตอนแรกเนี่ยมีใครแอบเสียวหรือว่ากังวลบ้างไหมครับสำหรับ One Piece Version Netflix สารภาพมาตรงๆได้เลยนะครับไม่ต้องอาย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่กลัวเนี่ยผมกลัวครับกลัวเหลือเกินว่ามันจะออกมาแป๊กโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับไตเติลนี้อย่าง One Piece ครับต่อให้ไม่นับเรื่องการ cast ตัวละคร ก็ยังมีเหตุผลมากมายที่จะทำให้การสร้างซีรีส์นี้ไม่เป็นอย่างที่แฟนๆคาดหวังครับซึ่งไอ้ความคาดหวังนี้เนี่ยมันก็มหาศาลมากๆนะครับ One Piece เนี่ยเป็นไตเติลที่ผมโตมาด้วย เป็นหนึ่งในเรื่องที่ชอบที่สุดครับ ผมเนี่ยมีโอกาสได้อ่านอย่างเดียวไม่เคยดูเวอร์ชันอนิเมะเลย อ่านแบบเป็นเล่มๆเช่าจากร้านหนังสือการ์ตูนครับสำหรับ One Piece เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ยกให้เป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลในใจครับ ผมเนี่ยก็เคยคิดแบบนั้นนะครับความรู้สึกนี้เนี่ยมันก็มีที่มาครับ ลองย้อนกลับไปในยุคนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างการ์ตูนที่กำลังพิมพ์ในยุคนั้นก็น่าจะมีนารูโตะชาแมนคิง Hunter x Hunter Berserk ใหม่ๆหน่อยก็จะเป็นพวกบลีชเทพมรณะรีบอนทุกเรื่องสำหรับผมเนี่ยมันก็จะมีช่วง peak ๆขึ้นลงขึ้นลงสนุกโคตรๆบ้าง หยุดพิมพ์ไปนานบ้าง ออกทะเลบ้าง อันหลังเนี่ยแฟนนารูโตะกับบลีชน่าจะเข้าใจดีครับ มีแต่ One Piece นี่แหละครับที่ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าสม่ำเสมอ สนุกแล้วสนุกอยู่สนุกต่อไม่มีแผ่วครับพล็อตเนี่ยก็ดูเข้าท่าทุกอย่างดูเหมือนถูกวางไว้แล้วครับไม่รู้สึกว่าคนเขียนเนี่ยถูกบังคับให้เขียนต่อเพราะว่าเรื่องมันดัง ไม่ใช่แค่นั้นนะครับสไตล์ของ One Piece เองก็มีความเป็นสากลแตกต่างจากมังงะเรื่องอื่นแบบเด่นชัดครับสำคัญเลยก็คืออาจารย์โอดาเนี่ยเป็นคนที่บิวอารมณ์เก่งมากครับจะต้องมีอีเวนท์ที่ทั้งมันอิ่มเอิบหรือที่สำคัญที่สุดก็คือเสียน้ำตาด้วยครับไม่ต้องพูดถึงอีเวนต์ใหญ่ๆอย่าง Going Merry หรือว่าอีเวนต์อื่นๆนะครับเอาแค่ประวัติที่มาที่ไปของบรรดาลูกทีมของหมวกฟางเนี่ยผมก็น้ำตาแตกไปแล้วครับแม้แต่ของบรูคก็ยังร้องไห้อะคิดดูตัว One Piece เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่นับงานภาพครับจริงๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มีความโหดมากๆเลยนะครับมีการกดขี่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเป็นว่าเล่นโอดะเนี่ยสาดอารมณ์เหล่านี้ใส่คนดูพาเราเข้าถึงมันครับเหมือนกับว่าตัวเรานั้นเป็นคนโดนด้วยตัวเองจริงๆแล้วก็ยังมีอีกจุดที่สำคัญที่สุดครับแต่ขออุบไว้ท้ายคลิปก็แล้วกันขอเกริ่นยาวหน่อยสำหรับคลิปนี้แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือเสน่ห์ของ One Piece ที่ผมหลงรักครับไม่รู้ว่ามีใครคิดแบบเดียวกันหรือเปล่าเห็นไหมครับยังไม่ต้องพูดถึงการแคสตัวละครเลยนะครับเอาแค่ก่อนดูเนี่ยผมก็ยังนึกภาพไม่ออกว่าฉบับซีรีส์เนี่ยจะถ่ายทอดความรู้สึกเหล่านี้ที่เป็นเอกลักษณ์ของ One Piece ออกมาได้ยังไงครับแต่ว่าครั้งนี้ Netflix ทำได้ครับสนุกจริงๆดูเพลินมากผมเนี่ยซัดวันศุกร์ที่ผ่านมาดูไปทีเดียว8ตอนรวดจบครับแบบไม่มีการแวะกินข้าวครับนอกจากนี้ก็ยังมีการดูรอบ2อีกนิดนึงครับเพราะว่าอยากฟังเวอร์ชั่นเสียงพากย์ที่แตกต่างกันเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายถึงความรู้สึกของตัวเองครับว่าชอบและไม่ชอบอันไหนกันบ้างฉากไหนตัวละครและนักแสดงคนไหนประทับใจมากที่สุดมาลองฟังกันครับว่ามันจะตรงกับความคิดของคุณบ้างหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอขอบคุณโอพัฟครับที่สนับสนุนทำให้คลิปนี้เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ เปิดตัวโอพับแบบใหม่ สีเหลือง yellow มาในรูปแบบซีเรียลผสมคาราเมล รสชาติกลมกล่อม ผมได้ลองกินแล้วนะครับ ตัวซีเรียลเนี่ยเป็นคาราเมลราดด้วยครีมที่เป็นคาราเมลเข้าไปอีก คูณ 2 เลย ได้หวานแบบเต็มๆ เค็มนิดหน่อยตัดเลี่ยน หอมฟินสุดๆครับ จะกินผสมนมหรือว่ากินเปล่าๆก็อร่อยทั้งนั้น โอพับทุกรสนั้นสามารถหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขา ราคาเพียง 10 บาทเท่านั้นครับ ติดตามโปรโมชั่นอื่นๆต่อได้ที่ description ด้านล่างได้เลยครับ ต้องบอกว่านี่คือ One Piece ฉบับคนแสดงที่ไม่ใช่แค่เคารพต้นฉบับครับ แต่ยังประยุกต์หลาย ๆ อย่างให้เข้ากับความเป็นซีรีส์คนแสดง แล้วก็ยุคสมัยที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้ด้วยครับ หลังจากฉากเปิดในตำนานอย่างโกโรเจอร์ผ่านไป ตัวซีรีส์เนี่ยซัดด้วยกลิ่นอายของท้องทะเลแบบเต็มเปี่ยมครับ ผมชอบฉากของกัปตันอาวิด้าในตอนที่ 1 มาก ๆ ที่เรือลำหนึ่งเนี่ยกำลังจู่โจมอีกลำ เราได้เห็นปืนใหญ่ยิง การสั่งการของกัปตัน บรรดาลูกเรือที่วิ่งวุ่น เพลงโฟล์กทะเล feel มันเหมือนหนังโจรสลัดมากๆครับ อย่างที่บอกผมไม่เคยดูอนิเมะเลย ไม่รู้ว่ามันจะให้กลิ่นอายแบบนี้ไหม แต่ที่แน่ๆครับเวอร์ชันหนังสือการ์ตูนให้ไม่ได้ครับ นอกจากธีมของเรื่องที่ฉากนี้ต้องการ set up แล้ว มีจุดเล็กๆอย่างหนึ่งครับ การที่กัปตันอาวิด้าเนี่ยทุบเชลยซะเละนี่แหละครับ เป็นการบอกในอีกอย่างว่า One Piece เวอร์ชันนี้เอาจริงนะ ไม่ได้ถูกปรับมาแบบหน่อมแนม ด้านพล็อตเนี่ยแม้ฉากต่างๆ จะไม่ได้เหมือนกับการ์ตูนซะทีเดียวครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลต่อเนื้อเรื่อง เนื้อหาหลักๆ ยังคงเหมือน One Piece ต้นฉบับทุกประการ เพียงแต่ว่ามันกระชับขึ้น ปรับวิธีการนำเสนอ อย่างฉากกัปตันบาร์กี้ในโรงละครเนี่ยที่มีโซ่ตรวนขาชาวบ้านไว้ บังคับให้ดูการแสดง อันนี้เนี่ยชอบมากพอสมควรครับ มันเป็นการสรุปความโหดร้ายของตัวละครนี้ในอีกวิธีหนึ่งโอเคครับ มันอาจจะไม่ละเอียดมากเท่าไหร่เหมือนในมังงะ แต่ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ผมรู้สึกว่ามันก็เล่าออกมาได้เจ๋งเลยทีเดียว ซึ่งที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยก็เป็นแค่ฉากเดียวในจำนวนมากมายที่ทางซีรีส์ปรับมาจากหนังสือครับ ส่วนใหญ่แล้วผมชอบการปรับเปลี่ยนนี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ มีเอ๊ะบ้างนิดหน่อย แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ไม่มีส่วนไหนเลยที่ให้รู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ One Piece นี่หว่า ถึงแม้ว่าการนำเสนอจะเปลี่ยนไปบ้าง ฉากอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง แต่ใจความสำคัญของเนื้อเรื่องแล้วก็ตัวละครเนี่ยทุกอย่างเนี่ยทำออกมาได้อย่างละเอียด เข้าใจแล้วก็ตั้งใจจริงๆ เนี่ยพอเป็นแบบนี้ครับ คนดูก็ happy ผมก็เลยอยากตั้งคำถามเหมือนกันครับว่าไองาน adapt เวลาหยิบมาแล้วก็ปรับนู่นเปลี่ยนแนวทาง โยนของเดิมทิ้ง เจ้าแนวกูต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น ถ้าเกิดว่าจะเป็นแบบนั้นเนี่ยทำไมเขาไม่สร้าง title ใหม่ไปเลยล่ะครับ เจ้าของเก่ามาหากินทำไม แล้วเรื่องที่มี fanbase เยอะๆ มันย่อมมีดีในตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าทำไม่ได้ดีกว่าก็อย่าเปลี่ยนเลยนะครับ ผมขอร้องแหละ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ anti การเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันต้องเกิดจากการใส่ใจแล้วก็เข้าใจในตัวเรื่องจริง ๆ ไม่ใช่เอาแนวทางของกู แล้วก็ไปใส่แนวครอบธีมแค่นั้นจบครับ ผมมองว่ามันเป็นการรับงานแบบมักง่ายชิบเป๋ง บ่นเหมือนโกรธนะครับ จริงๆ หลาย ๆ เรื่องเนี่ยปรับออกมาแล้วมันก็ดีทำออกมาแล้วเยี่ยมพอๆกับต้นฉบับหรือมากกว่าต้นฉบับ แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อคนสร้างเนี่ยเข้าใจในตัวต้นฉบับจริง ๆ ครับ รู้จักมันจริง ๆ อันนี้คนดูรู้สึกได้อย่างแน่นอน ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกครับ One Piece ฉบับนี้ก็เป็นกรณีหลังครับ เรื่องธีมพล็อตการเล่าเรื่องก็ต้องให้ 3 ผ่านครับ มาพูดถึงประเด็นร้อนแรงอย่างการ cast นักแสดงกันบ้างดีกว่า บรรดาตัวละครหลักหรือว่าตัวละครรองเนี่ยเอาจริงๆแล้วผมชอบทุกตัวเลยนะครับ ไม่มีติดเลย มีแต่ชอบมากชอบน้อยแค่นั้นเองครับ จะขอจัดเป็น 3 ลำดับก็แล้วกันครับ เอา tier แรกชอบมากที่สุดเนี่ยก็ต้องโซโล อันนี้ติดโผนอนมาเลยครับ จากหุ่นรูปร่างเนี่ยคือโซโลของเราอย่างแน่นอนครับ มีประสบการณ์เล่นแอคชั่นมาเยอะด้วย ไม่ขัดเขินเลยครับเวลาเข้าซีน แต่สิ่งที่ชอบจริงๆก็คือท่าทางครับ นักแสดงเนี่ยถ่ายทอดความไม่สนโลก แข็งกร้าวของตัวละครออกมาได้ดีมาก แถมตอนตลกหน้าตายก็ดีอีก เหมือนจริงๆครับ แม้จะปฏิเสธไม่ได้ว่าพี่แมคเคนยูเนี่ยดูหล่อกว่าโซโลในมังงะค่อนข้างเยอะ คนบ้าอะไรครับมันจะเท่ทุก movement ขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเฮนรี่เควิลเป็นแกรอลได้แบบไหนแมคเคนยูก็เป็นโซโลได้แบบนั้นเลยครับ ต่อมาก็คือซันจิครับ อันนี้เนี่ยลำเอียงนิดหน่อยเพราะว่าเป็นตัวละครที่ไอเปรมชอบที่สุดใน One Piece มันก็เลยเอามาอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนซันจิเนี่ยก็ทำออกมาได้โคตรเท่แบบที่ไอเปรมวาดฝันเอาไว้เลยครับ แทสไกล่านักแสดงลูกครึ่งอาหรับบริติชเนี่ยผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ เจอเรื่องแรกก็เรื่องนี้เลย บุคลิกเท่แต่ก็มีความเจ้าชู้เหมาะกับหน้าพี่แกจริงๆครับซันจิเนี่ยมันต้องแบบนี้เลยทำเท่เอาไว้ก่อนกราฟอันนี้เนี่ยในการ์ตูนเป็นยังไงซีรีส์ก็เป็นแบบนั้นเลยครับถอดกันมาแบบเป๊ะๆไม่มีอะไรให้ติ สุดท้ายที่ชอบที่สุดอีกตัวก็คืออุซบครับถึงแม้ว่าจะถูกเปลี่ยนเป็นผิวสีในเรื่องนี้ แต่ใครจะสนล่ะครับนี่คือตัวละครที่ทั้งตลกขี้โม้ดูจะพึ่งพาไม่ค่อยได้ในบางครั้งครับแต่ให้ energy เสมอ ทุกคุณสมบัติของอุซบเจคอบโรเมโลคนนี้ถ่ายทอดออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับต้องเรียกว่าขอนับถือเลย ต่อมาเป็น tier รองๆครับที่รองลงมาก็จะมีลูฟี่ นามิ โคบี้ และก็ฮอกอายครับตัวละครที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะครับแต่มันยังรู้สึกขาดอะไรไปนิดหน่อยลูฟี่จริงๆแล้วเป็น cast ที่โอเค แต่ว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่พิเศษครับมันต้องให้ความรู้สึกบ้าบอชวนฝัน แต่ก็ต้องทำให้รู้สึกว่าเราสามารถเชื่อใจพึ่งพิงคนนี้ได้จริงๆสำหรับผมแววตาถือเป็นสิ่งที่ยังรู้สึกว่าขาดไปนิดๆสำหรับลูฟี่ครับแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับไม่ได้ถึงกับว่ามันไม่ใช่เลย แต่จะเป็นเพราะว่านี่เป็นการเริ่มต้นครับบทอาจจะยังไม่ส่งก็ได้ แต่ฉากเฮฮาโดยรวมแล้วทั่วๆไปนี่คือลูฟี่อย่างแน่นอนครับผมเองก็มองไม่ออกนะครับว่าใครจะสามารถมาแทนคนคนนี้ได้ ต่อมาก็คือนามิครับก็เป็นอีก cast ที่ชอบหน้าตาแล้วก็รู้สึกว่าเหมาะสมแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของการแสดงก็ต้องบอกตามตรงว่ายังแสดงสีหน้าสู้กับ top tier ด้านบนไม่ได้นะครับส่วนโคบี้ครับแสดงโดยมอร์แกนเดวิสคนนี้เนี่ยเคยโผล่มาแล้วใน Evil Dead น้องเป็น trans นะครับเพศกำเนิดเป็นผู้หญิง ต้องบอกว่าแกเนี่ยหน้าเหมือนโคบี้มากครับชอบแต่ยังไม่รู้สึกว่าโดดเด่นเท่าไหร่ อีกคนสุดท้ายใน tier นี้ก็คือชายตาเหี่ยวครับดูรูปร่างภายนอกแล้วถอดแบบมาจากการ์ตูนเป๊ะๆเลยเหมือนหลุดมาจากหนังสือครับแต่ผมกลับรู้สึกขัดๆบางอย่างโดยเฉพาะเสียงในเวอร์ชันอังกฤษมันดูไม่ค่อยเคร่งขรึมยังไงชอบกลครับจริงๆมีอีกหลายตัวละครที่อยู่ใน tier นี้อาลองก็ใช่ครับแต่เหตุผลมันก็ประมาณนี้ทั้งหมดนั่นแหละขอข้ามไปเลยก็แล้วกันครับมาถึง tier สุดท้ายก็คือเฉยๆครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะแปลได้ว่าไม่ค่อยชอบก็ได้ครับ tier นี้เนี่ยมีตัวละครเดียวก็คือเบลเมลครับอดีตทหารเรือหญิงหรือว่าแม่ของนามิและโนจิโกะครับอันนี้เนี่ยผมมองว่าไม่เหมือนเลยอาจจะดูจู้จี้นิดนึงนะครับแค่ตัวประกอบเองหรือเปล่าแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยตอนที่อ่านรู้สึกว่าตัวละครนี้ทั้งเท่แล้วก็เด็ดเดี่ยวมากๆครับมันเลยส่งผลให้ฉากของนามิเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีกซึ่งผมสัมผัสไม่ได้จากเวอร์ชันนี้สักเท่าไหร่ครับด้วยความที่ airtime น้อยทำให้ซีนของเธอเนี่ยก็ยิ่งหายไปอีกน่าเสียดายครับฉากต่อสู้ต่างๆแม้ CG จะไม่ได้เนียนตามากแต่ก็ถือว่าน่าประทับใจครับและก็ออกแบบได้ดีก่อนหน้านี้เนี่ยคิดไม่ออกจริงๆครับว่าลูฟี่ตอนที่เป็น live action แล้วมันจะออกมาอีท่าไหนแต่ในซีรีส์เนี่ยทำออกมาได้น่าพอใจครับยืดก็ยืดจริงๆหดก็หดจริงๆแม้จะไม่เนียนแต่ก็ไม่ได้ถือว่าทำแบบขอไปทีหรือว่าทำเอาหลอกๆครับไอฉากแยกร่างของบากี้ก็มาเต็มแบบจุใจคิวบูที่ดูสนุกก็ต้องฉากที่โซโลได้ออกโรงครับคนนี้เนี่ยลูกรักโปรดิวเซอร์แน่นอนมาเยอะมากๆครับแถมเท่แบบเกินหน้าเกินตาเพื่อนเอาจริงๆแล้วแมคเคนยูเนี่ยไม่น่าไปรับเป็นเซนเซย่าเลยนะครับเสียดายของครับแต่ที่ประทับใจที่สุดก็คือไคลแม็กซ์ของซีซั่นครับการปะทะกันระหว่างอาลองและลูฟี่ขอนิดนึงนะครับตอนเด็กๆเนี่ยผมจำได้ว่าตัวมนุษย์เงือกเนี่ยมันชื่ออาลอนหรือเปล่าแต่ว่าเปลี่ยนกันตอนไหนไม่รู้เลยครับยังไงเขาบอกอาลองก็อาลองครับในฉบับซีรีส์เนี่ยฉากในอาลองปาร์คก็น่าตื่นตามากครับการเห็นลูฟี่ได้ออกลีลาเห็นความอลังการรู้อยู่แล้วแหละครับว่าเก่งแต่ว่าการได้เห็นตัวละครต่อยตึกพังต่อหน้าต่อตาก็รู้สึกว้าวอยู่ดีครับแล้ววันนี้ก็เพิ่งได้รู้ครับว่าหมัดปืนกลยางเนี่ยมันเท่กว่าหมัดปีกเปกาซัสดาวตกซะอย่างนั้นไม่รู้ว่าเป็นไปได้ยังไงครับแต่ว่าก็เป็นไปแล้วใครที่มีโอกาสได้ดูเซนเซย่าในโรงเนี่ยน่าจะคิดคล้ายๆกันครับ ทั้งหมดนี้ก็คือความรู้สึกที่ผมมีต่อ One Piece Netflix ครับโอเคแหละครับมันไม่ได้ perfect ทุกส่วนซีรีส์ยังมีข้อจำกัดเยอะอยู่โดยเฉพาะด้านเวลาครับพล็อตบางจุดถูกกระชับจนมองว่าเป็นการเร่งแต่ถ้าถามว่าเข้าใจได้ไหมก็เข้าใจได้ครับเราเห็นถึงความพยายามของทีมงานอย่างถึงที่สุดไหมผมว่าผมเห็นนะตัวต้นฉบับเนี่ยมันยาวมากครับถ้าอยากให้ซีรีส์นี้ได้ไปต่อมันก็ต้องทำแบบนี้แหละนักแสดงยอดเยี่ยม cast ผมขอไม่ใช้คำว่าตรงตามต้นฉบับแล้วกันแต่เป็น cast ที่เข้าใจตัวละครแล้วก็เข้าถึงจิตวิญญาณครับจากจบของซีซั่นนั้นบ่งบอกว่าผู้สร้างเข้าใจ One Piece มากขนาดไหน เคยนึกไหมล่ะครับว่าทำไมเราถึงชอบตัวละครลูฟี่นักหนา ทั้งๆที่ตัวละครนี้เนี่ยโคตรโลกสวยเลยครับ จะพระเอกอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าลองนึกดีๆครับ เขาไม่ได้เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้น ทุกอย่างใน One Piece นั้นมีที่มาที่ไปเสมอครับ ตัวลูฟี่ก็เช่นเดียวกัน เขาเป็นเด็กธรรมดานี่แหละ ก่อนที่จะกลายเป็นตัวแทนของการผจญภัย เดินตามความฝัน ตรงไปตรงมา ไม่อ่อนข้อลอมชอมกับความอยุติธรรม แม้ว่าทั้งโลกจะพยายามต่อต้านเขาก็ตาม นี่คือสิ่งที่ลูฟี่นั้นมอบให้กับพวกเราครับ และมันก็เป็นเสน่ห์ที่ทำให้เรานั้นหลงรัก One Piece มันไม่ใช่ซีรีส์ที่ดีที่สุดแน่นอนครับ แต่มันดีที่สุดแล้วสำหรับ One Piece ถ้าเกิดว่าคะแนนเนี่ยคงจะประเมินให้ไม่ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าส่วนตัวผมมันก็ต้อง100 เต็ม 10 อันนี้ส่วนตัวนะครับ ชอบการเติมความเป็นสากลมากขึ้นไปในเรื่อง ปรับให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นครับ หลังจากที่ดู 2 ภาษาแบบ original ภาษาอังกฤษ แล้วก็แบบภาษาไทย รู้สึกชอบภาคไทยมากกว่าครับ รู้สึกว่ามันเข้าปากมากกว่า โดยเฉพาะตัวละครอย่างลูฟี่ ใครคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็ลองว่ากันดูครับ ยังไม่ได้ดูแบบญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวจะไปตามเก็บทีหลัง แล้วก็ก่อนจะจบครับก็อยากอัปเดตข่าวของซีซั่น2กันหน่อย ยังไม่มีประกาศนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีจริงๆ คิดว่ามาเร็วที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงนี้แหละครับของปี 2025 วัดเอาจากการที่ภาคแรกเนี่ยถ่ายทำช่วงมกราปี 2022 ปิดกล้องไปที่เดือนสิงหา 2022 ก่อนจะฉายในปีต่อมาครับ ภาค 2 ก็น่าจะประมาณนี้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะทำไปได้ถึงภาคไหนครับ ด้วยสเกลเรื่องที่มันยาวขนาดนี้ครับ ก็ต้องรอดูกันไป ไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นการเจอ One Piece ในเวอร์ชัน Live Action หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ก็อาจจะได้เห็นแค่ในภาคของอนิเมะแล้วก็มังงะเท่านั้น และทั้งหมดนี้ก็คือความรู้สึกหลังดู One Piece เวอร์ชัน Netflix by mheemovie ครับ ใครยังไม่ได้ดูหรือกำลังลังเลอยู่ ก็อย่าพลาดก็แล้วกันครับ ไม่ต้องดูการ์ตูนมาก่อนก็ดูได้ครับ แล้วเจอกันกับ One Piece ล่าสมบัติสุดขอบโลก ฉายแล้ววันนี้ทาง Netflix ครับ